อาชีพผู้มีความสามารถในการสร้างความเสียหายทางกายภาพสูงที่สุดจากบรรดา สิบสอง อาชีพหลัก อาชีพที่ถึงแม้จะมีค่าพลังป้องกันที่ต่ำมาก แต่พวกเขากลับทดแทนในเรื่องของ damage ที่มากมายมหาศาล อาชีพสุดพลิ้วไหว รวดเร็ว และสามารถสังหารศัตรูในชั่วพริบตา อาชีพที่เกิดขึ้นมาเพื่อการสังหารโดยเฉพาะ มือสังหารจากเงามืด Assassin
นักลอบสังหาร Assassin สังหารศัตรูได้อย่างเงียบเชียบและรวดเร็ว เป็นความสามารถเฉพาะของนักลอบสังหาร ลงมือรวดเร็ว ปลิดชีวิตคนอื่นที่ดักซุ่มโจมตีอยู่ในป่า
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสุ BasSenpai นะครับกับซีรีส์ของ Log Horizon รวมรวมพลคนติดอยู่ในเกมครับเนี่ยก็จะเป็นคลิปที่สองนะครับจากในเรื่องของอาชีพหลักทั้งสิบสองครับก็จากครั้งที่แล้วนะครับเราทำในส่วนของ Guardian ไป ในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Assassin สำหรับอาชีพไหนนะครับที่ผมมองว่าน่าสนใจเนี่ยผมก็จะหยิบมาทำไม่ได้พิจารณาอะไรมากมายนะครับในส่วนของอาชีพ ถ้าอาชีพไหนน่าเล่นน่าสนใจเนี่ยผมก็จะหยิบมาทำเลย ซึ่งในส่วนของ Assassin เนี่ยก็จะเป็นคลิปที่สองเลยนะครับจากบรรดาสิบสอง อาชีพหลักก็ข้อมูลของอาชีพนี้นะครับค่อนข้างแน่นพอสมควรเลยนั้นเราอย่าเสียเวลากันอยู่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาของ Assassin กันเลยครับ Assassin หรือว่านักฆ่าพวกเขาเป็นหนึ่งใน สิบสอง อาชีพหลักของเกม Undertale และเป็นหนึ่งใน สาม อาชีพประเภทอาวุธโจมตี Assassin เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้อาวุธในการทำความเสียหาย และพวกเขายังมี skill มากมายในการสร้างความเสียหายที่หลากหลายอีกด้วย และนอกจากนี้ Assassin ยังเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสังหารศัตรู ทั้งการสังหารด้วยการลอบโจมตี และการสังหารศัตรูด้วยการทำ damage อย่างมากมายมหาศาล ซึ่งว่ากันว่าจากอาชีพหลักทั้ง สิบสอง skill ของ Assassin สามารถสร้างความเสียหายทางกายภาพได้สูงที่สุดแล้ว วิธีการต่อสู้และก็การสังหารของ Assassin นั้นล้วนแล้วแต่เป็นการโจมตีที่รวดเร็ว สะอาดตา มีความยืดหยุ่นแล้วก็ความคล่องตัว และสังหารศัตรูในทันทีในชั่วพริบตาเดียว โดยอาวุธที่ Assassin สามารถติดตั้งได้นะครับก็มีค่อนข้างหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นมีดสั้นน้ำหนักเบา ดาบมือเดียว อาวุธสองมือบางประเภท หรือแม้กระทั่ง Assassin บางคนนะครับก็ผันเปลี่ยนมาใช้อาวุธระยะไกล อย่างเช่นจำพวกของคุไนธนู แล้วก็หน้าไม้ โดยความที่สามารถใช้อาวุธได้อย่างหลากหลายทำให้ผู้เล่น Assassin นะครับสามารถปั้นอาชีพนี้ออกมาได้อย่างหลากหลาย แล้วก็แหวกแนวมากๆเลยแต่แล้วก็ตามถึงแม้จะมีความสามารถในการทำ damage ที่สูง และสามารถใช้อาวุธได้อย่างหลากหลายมากๆ แต่ว่า Assassin มี skill ในการป้องกันแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง และนอกจากนี้พวกเขายังสามารถติดตั้งได้เฉพาะแค่ชุดเกราะน้ำหนักเบา อย่างเช่นจำพวกของชุดเกราะหนาและก็ชุดเกราะผ้าทำให้ในเรื่องขององค์ประกอบโดยรวมในการป้องกัน ความสามารถในการป้องกันของ Assassin นะครับจะจัดได้ว่าบางเฉียบเลยทีเดียวครับ ดังนั้นเพื่อที่จะไม่ตุยอย่างง่ายดายผู้ที่เล่น Assassin นะครับจำเป็นต้องมีทักษะในการหลบหลีก ทักษะในการเคลื่อนไหว มุ่งเน้นไปที่การหลบหลีกแล้วก็การโจมตีแฝงตัวเข้าไปในเงามืด ใช้ skill นะครับในการหลบไปด้านหลัง รู้จักการเข้าไปโจมตีแล้วก็ถอยไปตั้งหลัก ใช้ช่องว่างระหว่างตัวเองแล้วก็ศัตรูให้เป็นประโยชน์ หลบหลีกการตรวจจับ แล้วหลังจากนั้นก็พุ่งเป้าไปที่การทำ damage อย่างมากมายมหาศาลนั่นเองครับ โดยแนวทางการปั้น Assassin นะครับจะมีทั้งหมดอยู่ สาม สายดังนี้เลย สายที่ หนึ่ง Shadow Blade Shadow Blade หรือว่าใบมีดเงา เป็นการปั้น Assassin แบบดั้งเดิม โดยเน้นไปที่การลอบสังหาร แล้วก็การระเบิดความเสียหายแบบกระจุยกระจาย สายการปั้น Shadow Blade จะมีอยู่ สอง รูปแบบหลักๆครับ แบบแรกก็คือใช้อาวุธมือเดียวน้ำหนักเบา ในการโจมตีจุดอ่อน โจมตีจุดสำคัญนะครับในการทำ damage อย่างรุนแรง ในขณะที่แบบที่ สอง ของ Shadow Blade จะใช้อาวุธสองมือขนาดใหญ่ ในการโจมตีอย่างรุนแรงทำความเสียหายจำนวนมากในการโจมตี แต่ว่าก็สามารถดึงดูดความโกรธ ดึงดูดความเกลียดชังนะครับได้อย่างง่ายดายเหมือนกัน โดยความที่สายนี้นะครับสามารถทำ damage ได้อย่างสูงมากๆทำให้สาย Shadow Blade นั้นนะครับจะมีการใช้ skill ในการเคลื่อนไหว skill ในการหลบหลีก skill ในการหลีกเลี่ยงความโกรธของ monster และเป็นสายที่เหมาะมากๆนะครับสำหรับการเล่นแบบโซโล่ สามารถใช้เดี่ยวโดยที่ไม่ต้องหวังพึ่งปาร์ตี้เลยทีเดียวครับ โดยคนที่ปั้น Assassin สาย Shadow Blade นะครับก็ได้แก่อาคาสกิแห่ง Log Horizon Assassin สายที่สอง Sniper สายการปั้น Sniper นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญในการโจมตีระยะไกล โดยการใช้ธนูยาวแล้วก็หน้าไม้ การโจมตีของสาย Sniper นะครับสามารถสร้างความเสียหายได้สูงเหมือนกัน และลูกศรแต่ละดอกนะครับที่พวกเขาได้ทำการโจมตี ลูกศรต่างๆของสาย Sniper นะครับจะมีความสามารถที่แตกต่างกันไป ทั้งลูกศรแช่แข็ง ลูกศรเปลวเพลิง ลูกศรแสง ลูกศรพิษ บางทีก็เป็นลูกศร debuff ต่างๆ ทำให้สายการปั้น Sniper เนี่ยเหมาะทั้งการเล่นแบบโซโล่ เล่นแบบปาร์ตี้ก็ดี เล่นแบบลง raid ก็ได้ เนื่องจากมีประโยชน์มากมายเลยนะครับทั้งการทำ damage ทางกายภาพ แล้วก็การทำ damage จาก debuff ต่างๆ ซึ่งคนที่ปั้น Assassin สาย Sniper นะครับก็ได้แก่วิลเลียมมาซาชูเซตแห่งกิลด์ซิลเวอร์ซอร์ดแล้วก็ตัวของฮีเอ็นนะครับจากกิลด์พันธมิตรจันเซียว Guardian สายที่สาม Sword Dancer Sword Dancer เป็นสายการปั้นนะครับที่ใช้อาวุธคู่ โดยมุ่งเน้นไปที่การสร้างความเสียหายที่มั่นคง สร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่อง damage จะมีความเป็นเส้นตรงแล้วก็คงที่อยู่อย่างเสมอ สาย Sword Dancer เมื่อเปรียบเทียบกับ Shadow Blade แล้ว มันจะมีความแตกต่างในเรื่องของการปั้นอยู่ Shadow Blade จะมุ่งเน้นในเรื่องของการลอบโจมตี การลอบสังหารแล้วก็ทำ damage อย่างสูงๆส่วน Sword Dancer นั้นจะปะทะในแนวหน้า มุ่งเน้นไปที่การโจมตีอย่างต่อเนื่อง การใช้ combo ต่อกันนะครับด้วยการ cast skill ถึงแม้จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของวิธีการเล่น แต่ว่า damage ที่ Sword Dancer สามารถทำได้เนี่ยจะไม่ด้อยกว่า Shadow Blade เลย ซึ่งคนที่เป็น Assassin สาย Sword Dancer นี่ครับก็ได้แก่ลีโอนาร์โดโดยเขาเป็นเวอร์ชันคลาสสิกเลยนะครับในการปั้น Sword Dancer โดยการใช้ดาบสองมือนะครับในการทำ combo แล้วก็ทำการโจมตีนั่นเองครับ ก็ในเมื่อเราพูดถึงภาพรวม แล้วก็แนวทางในการปั้น Assassin ไปแล้ว ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดู skill ต่างๆนะครับของ Assassin กัน ว่าอาชีพนี้นะครับมี skill อะไรที่เปิดเผยออกมาบ้าง และแต่ skill เนี่ยเป็น skill ประมาณไหน มีความสามารถยังไง เดี๋ยวเรามาดู skill ต่างๆของ Assassin กันเลย เดี๋ยวมาเริ่มจาก skill ในหมวดของ Attack หรือว่าการโจมตีกันก่อน skill ที่ หนึ่ง Accel Fang Accel Fang นะครับเป็น skill ทุกระยะ เป็น skill ในการ support การโจมตี และก็เป็น skill ในการเคลื่อนไหวของ Assassin ด้วย Accel Fang เป็น skill ในการโจมตีที่ฟันคู่ต่อสู้อย่างรวดเร็ว ในขณะที่วิ่งผ่านศัตรู มันเป็น skill ในการสร้างความเสียหายที่ค่อนข้างมาตรฐานไม่ได้มากจนเกินไปและก็ไม่ได้น้อยจนเกินไป แต่ Accel Fang ก็มีความพิเศษอยู่ ตรงที่ว่ามันสามารถใช้ในหลากหลายมุมได้ อย่างเช่นถ้าหากเป็นการโจมตีจากที่สูงลงสู่พื้น ความเร็วในการโจมตีของท่า Accel Fang เนี่ยจะมีความสูงมากยิ่งขึ้น ซึ่ง Accel Fang จะได้ว่าเป็น skill ที่ถูกใช้โดย Assassin ที่มุ่งเน้นมาที่ความคล่องตัว ความคล่องแคล่ว และก็ความเร็วในการเคลื่อนไหว และก็เน้นในเรื่องของการโจมตีอย่างต่อเนื่อง มากกว่าการทำ damage นะครับด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว สกิลที่ สอง Assassinate เป็นสกิล Special Movement ของ Assassin Assassinate จะได้ว่าเป็นกุญแจสำคัญของ Assassin และก็เป็นสกิลขั้นสุดท้ายของ Assassin แล้ว มันเป็นสกิลที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายในทันที และเป็นการปลดปล่อยการโจมตีที่รุนแรงที่สุดของ Assassin และสกิล Assassinate นี่แหละ มันจะได้ว่าเป็นสกิลที่สามารถทำ damage ได้อย่างมากมายมหาศาล และก็เป็นสกิลที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาสกิลของอาชีพสายอาวุธโจมตี ที่สามารถสร้างความเสียหายได้สูงที่สุดนั่นเองครับ ถ้าตามหลักการของสกิล Assassinate แล้วศัตรูมักจะถูกฆ่าทันทีนะครับหากระดับต่ำกว่า Assassin อย่างน้อย สิบ เลเวล และก็ยังไม่เพียงแค่นั้น เนื่องจากความแข็งแกร่ง และก็ความสุดจัดของสกิลนี้นะครับจะเพิ่มขึ้นตามในเรื่องของความชำนาญ และก็เลเวลของตัว Assassin คนนั้นๆจึงทำให้ศักยภาพในการทำ damage ศักยภาพของสกิลจะแล้วแต่ Assassin คนนั้นๆนะครับว่าแข็งแกร่งแค่ไหน
Assassinate.
สกิลที่ สาม Atrophy Break เป็นสกิลจำพวกของระยะไกลแล้วก็ debuff Atrophy Break เป็นการโจมตีด้วยลูกศร หรือว่ามีดขว้างที่เล็งไปที่เส้นประสาทของคู่ต่อสู้ หากสกิลนี้ทำการโจมตีโดนเป้าหมายแล้วศัตรูจะเป็นอัมพาตไม่กี่วินาที และความเร็วในการเคลื่อนที่ของเป้าหมายนะครับจะลดลงเป็นอย่างมาก แต่ก็ด้วยความที่ว่าระยะอัมพาตเนี่ยค่อนข้างสั้นทำให้ส่วนใหญ่แล้วสกิลนี้นะครับจะเหมาะสำหรับ Assassin ที่ปั้นทางสายระยะไกล ใช้การเคลื่อนที่ระยะไกล แล้วก็ทำการโจมตีเรื่อยๆ วิ่งแล้วก็โจมตี วิ่งโจมตีวิ่งโจมตีเรื่อยๆ ทำการมอบ debuff อัมพาตให้กับศัตรูอย่างต่อเนื่องนั่นเอง สกิลที่ สี่ Deadly Dance Deadly Dance เป็นสกิลในการโจมตีที่มีค่า damage ไม่สูงมาก damage ที่ทำได้ไม่ได้หวือหวาอะไร แต่ว่าจะมีข้อดีตรงที่ว่า cooldown เนี่ยเพียงแค่ หนึ่ง วินาทีเท่านั้น และนอกจากนี้สกิลนี้ยังสามารถสร้างความเสียหายเพิ่มเติมได้นะครับถ้าหากใช้ติดต่อกัน ซึ่งสามารถสูงสุดได้ถึง แปด stack เลยทีเดียวทำให้ส่วนมากแล้วนะครับคนที่ใช้สกิลนี้ของ Assassin เนี่ยเขามักจะใช้ในการต่อ combo ใช้ทั้งเข้าใช้ทั้งออกใช้ Deadly Dance นะครับพร้อมกับสกิลอื่นไปด้วยสะสม stack ขึ้นไปเรื่อยๆจนสามารถทำ damage ได้อย่างมากมายมหาศาลนั่นเอง สกิลที่ ห้า Death Stinger เป็นสกิลระยะประชิดแล้วก็ debuff Death Stinger เป็นสกิลที่มีความสามารถพิเศษนะครับในการสร้างความเสียหายให้กับศัตรู และก็มีโอกาสทำให้ศัตรูนะครับติดพิษได้ด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นสกิลที่สามารถใช้เฉพาะกับอาวุธระยะประชิดเท่านั้น ในส่วนของประสิทธิภาพในการทำ damage ของพิษนะครับของสกิล Death Stinger เนี่ยจะไม่ได้สูงมากอะไร แต่ว่าจะสามารถ stun แล้วก็สามารถผนึกการเคลื่อนไหวของศัตรูได้นะครับในช่วงระยะเวลาหนึ่งทำให้กลยุทธ์ทั่วไปในการเล่นสกิลนี้จะเป็นการโจมตีศัตรูนะครับด้วย Death Stinger แล้วก็ทำการถอยออกมาในการตั้งหลัก แล้วก็ใช้สกิลอื่นในการโจมตีเข้าไป แล้วจากนั้นก็ใช้ Death Stinger นะครับในการถอยออกมาอีกโดยทำรูปแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมานั่นเองครับ
デススティン
สกิลที่ หก Extermination Extermination เป็นสกิลที่ใช้งานได้นะครับเฉพาะอาวุธสองมือเท่านั้น โดยจะเป็นการใช้อาวุธขนาดใหญ่เช่นดาบยาวหรือว่าเคียว เป็นสกิลในการปลดปล่อยการโจมตี โดยเป็นการผ่าครึ่งศัตรูนะครับที่มีความอันตรายมากๆ เป็นการทำ damage ที่สูงมากๆ แต่ว่าก็เป็นสกิลนะครับที่สามารถดึงดูดความเกลียดชังของศัตรูได้อย่างง่ายดายเหมือนกัน สกิลที่ เจ็ด Fatal Ambush Fatal Ambush หรือว่าการซุ่มโจมตีอย่างร้ายแรง เป็นสกิลระยะใดก็ได้ แต่ว่าจะมีความเหมาะสมกับพวกสายโจมตีระยะไกลมากกว่า มันเป็นสกิลจำพวกของการที่ว่าต้องมีอาวุธ แล้วก็จะทำการชาร์จพลังงานนะครับใส่อาวุธชิ้นนั้นๆ แล้วก็ปลดปล่อยการโจมตีออกมา มันเป็นสกิลที่มีความแข็งแกร่งแล้วก็สามารถทำ damage ได้แหละ แต่ว่าจะมีเวลาในการชาร์จ เวลาในการกักเก็บพลังงานนะครับเข้าสู่อาวุธค่อนข้างนาน ดังนั้นก็เลยมีโอกาสที่ถูกขัดขวาง หรือว่าถูกแยกออกจากเป้าหมายได้ง่าย ทำให้ส่วนใหญ่แล้วคนที่ใช้สกิลนี้นะครับจำเป็นต้องใช้อาวุธจำพวกของธนู ลูกธนู หรือแม้กระทั่งหน้าไม้นะครับในการใช้สกิลนี้ เพื่อที่สามารถสำแดงศักยภาพสูงสุดของสกิล Fatal Ambush ออกมาได้ครับ สกิลที่ แปด Paralyzing Blow เป็นสกิลทุกระยะ แล้วก็เป็นสกิล debuff Paralyzing Blow เป็นการโจมตีด้วยการใช้ดาบหรือว่าลูกธนูที่เคลือบด้วยพิษอัมพาต แล้วก็ในระหว่างที่ศัตรูนะครับโดนพิษอัมพาตอยู่นี้ศัตรูจะได้รับความเสียหายที่เพิ่มมากขึ้นนะครับในช่วงเวลาของ debuff อัมพาตนี้ และก็ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ ในตอนที่ใช้สกิลนี้นะครับก็มีโอกาสที่ทำให้ศัตรูติดอัมพาตแล้วก็สามารถหยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูได้อีกด้วย ก็เลยจะได้ว่าเป็นสกิลนะครับในการโจมตี และก็เป็นสกิลในการ stun ที่ดีมากๆเลย สกิลที่ เก้า Pain Needle Pain Needle หรือว่าเข็มแห่งความเจ็บปวด เป็นสกิลทุกระยะแล้วก็เป็นสกิลจำพวกของ debuff Pain Needle เป็นสกิลในการขว้างวัตถุ ขว้างอาวุธนะครับที่มีพิษขนาดเล็กออกไป ส่งผลทำให้เป้าหมายนะครับติดสถานะพิษนั่นเองครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในเรื่องของความรุนแรงของพิษ พิษจะค่อนข้างอ่อนกว่าสกิล Venom Strike แต่ว่าสกิลนี้ก็มีประโยชน์นะครับเนื่องจากเป็นสกิลทุกระยะ สามารถใช้พร้อมกับการเคลื่อนไหวได้ แล้วก็ถ้าหากใครนะครับที่ปั้น Assassin สายพิษ มีอาชีพรองที่เกี่ยวกับพิษ แล้วก็นำความสามารถพิษนะครับมาเข้าควบคู่กับสกิลนี้ ความสามารถพิษแต่ละอย่างเนี่ยมันจะส่งเสริมกัน ส่งเสริมความแข็งแกร่งของพิษทำให้เอฟเฟกต์พิษเนี่ยจะรุนแรงมากขึ้น สกิลที่ สิบ Poison Fog Poison Fog หรือว่าหมอกพิษ เป็นสกิลทุกระยะ แล้วก็เป็นสกิล เอ โอ อี ของ Assassin ด้วย Poison Fog เป็นสกิลที่สามารถสร้างหมอกพิษสีเขียว ที่สามารถสร้างความเสียหายในพื้นที่รอบๆ ในตำแหน่งที่ได้มีการกำหนดเอาไว้ สกิลนี้เป็นสกิลในการโจมตีที่ไม่ธรรมดาเลย ตรงที่ว่าผู้เล่นนะครับสามารถระบุตำแหน่งได้ ว่าจะให้กระจายพิษอยู่ตรงไหน สามารถปล่อยหมอกพิษนะครับไว้ที่ใด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสกิลนี้เนี่ยจำเป็นต้องดูจังหวะให้ดี ว่าสกิลนี้สามารถสร้างความเสียหายได้ทั้งหมดเลย ทั้งสร้างความเสียหายให้กับศัตรู แล้วก็สร้างความเสียหายนะครับให้กับฝ่ายตนเองก็ได้ทำให้สกิลนี้เหมาะสำหรับนักฆ่าสายระยะไกลแล้วก็เล่นแบบโซโล่ด้วยการใช้กลยุทธ์นะครับล่อศัตรูไปยังสถานที่ที่มีการติดตั้ง Poison Fog ไว้ล่วงหน้า และเมื่อศัตรูมาถึงก็จะโดนระเบิดบึ้มนะครับของหมอกพิษเข้าไป และต่อมาก็จะโดนกระหน่ำการโจมตีนะครับจากภายนอกหมอกพิษ สกิลที่ สิบเอ็ด Rapid Shot Rapid Shot เป็นการโจมตีระยะไกล และเป็นสกิลในการยิงอย่างต่อเนื่องที่มีความรวดเร็ว Rapid Shot เป็นสกิลที่สามารถใช้ได้จริงนะครับในหลากหลายสถานการณ์เช่นในการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยว หรือว่าโจมตีหลายเป้าหมายนะครับด้วยการกระจายกระสุนก็ได้ ซึ่ง Rapid Shot ก็เป็นสกิลทั่วไปเลยนะครับสำหรับนักฆ่าที่ปั้นทางสายระยะไกล
ろくラピッドショット。
สกิลที่ สิบสอง Sparkle Shot Sparkle Shot นะครับเป็นสกิลระยะไกล เป็นสกิลในการปกคลุมลูกศรนะครับด้วยไฟฟ้า เมื่อยิงออกไปแล้วก็โดนเป้าหมาย มันจะปลดปล่อยไฟฟ้าช็อตนะครับในการทำ damage ให้กับศัตรู ซึ่งไฟฟ้าของสกิล Sparkle Shot นี้มันไม่ได้ทำ damage แค่กับเป้าหมายเดียว ไฟฟ้าของสกิลนี้มันสามารถกระจายความเสียหายนะครับกับพื้นที่โดยรอบได้ทำให้สกิลนี้จะมีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับในการกวาดล้างศัตรูที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มรวมกันเป็นกระจุกกระจุกเดียว สกิลที่ สิบสาม Stealth Blade Stealth Blade เป็นสกิลในการซุ่มโจมตี โดยการทำ damage อย่างรุนแรง ซึ่งความเสียหายจะเพิ่มขึ้นไปอย่างมาก ถ้าหากใช้ Stealth Blade ในการโจมตีศัตรูนะครับจากด้านหลัง และ Stealth Blade นะครับก็เป็นสกิลที่มี cooldown ค่อนข้างสั้นทำให้สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง สามารถใช้ในการโจมตี ใช้ในการต่อ combo ของ Assassin ได้อย่างง่ายดายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการไปอยู่ด้านหลังของศัตรูเนี่ยมันก็ค่อนข้างทำได้ยากเนาะสำหรับผู้ที่เล่นโซโล่เพราะถ้าหากเป็นแท้งเนี่ยก็ยังให้แท้งล่อในด้านหน้า และตัวเองก็ใช้ Stealth Blade นะครับในการโจมตีด้านหลัง แต่ว่าถ้าหากเป็น Assassin สายโซโล่แล้วพวกเขาจำเป็นต้องใช้ Stealth Blade นะครับร่วมกับสกิลอื่นๆเพื่อที่จะสามารถโจมตีจากด้านหลังได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ
Close last.
สกิลที่ สิบสี่ Sweeper เป็นสกิลทุระยะ สกิล เอ โอ อี แล้วเป็นสกิล Special Movement นะครับของ Assassin ซึ่ง Sweeper นะครับเป็นสกิลในการสังหารด้วยการเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อย มันจะได้ว่าเป็นสกิลในการสังหารอย่างแท้จริงเลย เนื่องจากถ้าหากศัตรูใกล้ตาย หรือว่าศัตรูมีเลเวลต่ำกว่าผู้เล่นค่อนข้างมาก ศัตรูเหล่านั้นนะครับจะถูกฆ่าตายในทันทีทำให้ส่วนใหญ่แล้วสกิลนี้เนี่ยมักจะถูกใช้ในการทำความสะอาดสนามรบกำจัดฝูง monster ที่ปาร์ตี้นะครับได้มีการพลาดไปประมาณนั้น ซึ่งนี่คือตัวอย่างสกิลนะครับจำพวกของสกิลในการโจมตี ต่อไปจะเป็นจำพวกของสกิลในการ support ในการเล่นครับ มาเริ่มจากสกิลที่ หนึ่ง Dark Vision Dark Vision หรือว่าวิสัยทัศน์แห่งความมืด แต่อย่างไรก็ตามนะครับสกิลนี้เนี่ยไม่ใช่สกิลตาทิพย์ที่จะมองเห็นในทุกๆอย่าง มันเป็นสกิลเพียงแค่มองเห็นนะครับในที่ที่ไม่มีแสงเท่านั้น สกิลนี้จะไม่ได้มีประโยชน์นะครับในการมองเห็นวัตถุที่มองไม่เห็น หรือว่ามองในเรื่องของภาพลวงตาแต่อย่างใด สกิลที่ สอง High Walk High Walk เป็นสกิลในการวิ่งเข้าไปในจุดบอดของศัตรู แล้วก็ทำการโจมตีแบบติด critical High Walk จะได้ว่าเป็นสกิลในการลอบสังหารที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆ แต่ว่าก็มีข้อเสียตรงที่ว่าถ้าหากใช้สกิล High Walk อย่างต่อเนื่องเนี่ย เอ็ม พี ก็อาจจะหมดลงอย่างรวดเร็วเลย ดังนั้นก็เลยกล่าวได้ว่าสกิลนี้เนี่ยจะสามารถสำแดงศักยภาพสูงสุดนะครับถ้าหากเป็นการต่อสู้ที่มีความเฉียบขาด ต่อสู้ระยะสั้นนะครับในการสังหารในชั่วพริบตาเดียว สกิลที่ สาม Silent Sniper Silent Sniper นะครับเป็นสกิลในการทำเครื่องหมายใส่ศัตรูนะครับอย่างเงียบๆโดยที่ศัตรูเนี่ยก็ไม่ทันรู้ตัว ซึ่งขณะที่ Marking ของ Silent Sniper ยังมีผลอยู่นี้ อัตราการโจมตี อัตรา Critical แล้วความเสียหายที่ผู้เล่นทำได้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นอย่างมากมายมหาศาลเลย แล้วก็จะได้ว่าเป็นสกิลอันทรงพลัง ที่สามารถกำหนดผลลัพธ์ของการต่อสู้ได้ แต่ว่าถ้าหากผู้เล่นเนี่ยมีสกิลในการหลบหลีกค่อนข้างน้อย ไม่ได้มีสกิลในเรื่องของการหายตัว สกิลจำพวกของการย่องเบา ในการมาทำเครื่องหมาย Marking ใส่ศัตรูเนี่ยมันจะทำได้ยากมากๆ สกิลที่ สี่ Venom Strike Venom Strike ก็เป็นสกิล support การโจมตีแล้วก็ debuff โดยเป็นสกิลในการเคลือบดาบ หรือว่าเคลือบลูกธนูนะครับด้วยพิษอันร้ายแรง ซึ่งจะเป็นสกิลที่สามารถเพิ่มพลังโจมตีทำความเสียหายเพิ่มเติมจากพิษ และก็มอบเอฟเฟกต์พิษอันร้ายแรงนะครับให้กับคู่ต่อสู้ได้ ส่วนนี้คือจำพวกของสกิลนะครับในการ support การเล่น ต่อไปจะเป็นตัวอย่างสกิลจำพวกของการจัดการความโกรธหรือว่าสกิลในการควบคุมความเกลียดชังนะครับของศัตรู อย่างสกิลที่หนึ่ง Peek-a-Boo เป็นสกิลในการซ่อนตัวที่ทำให้ศัตรูนะครับสามารถตรวจจับคุณได้ยากมากขึ้นทำให้ในช่วงเวลาในการซ่อนตัวอยู่นี้ ความเกลียดชังหรือว่าความโกรธที่ศัตรูได้สะสมเอาไว้มันจะลดลงไปอย่างมากทำให้เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับจำพวกที่ว่าทำ damage อย่างสูงๆทำค่าความโกรธต่อ monster ขั้นสุดแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็ใช้สกิลนี้นะครับในการซ่อนตัว แล้วก็ให้ความโกรธของศัตรูเนี่ยมันลดน้อยลง แล้วค่อยไปทำการโจมตีใหม่ สกิลที่สอง Shake Off เป็นสกิลในการขว้างบางสิ่งนะครับลงบนพื้น แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการสร้างม่านควันในการปิดกั้นการมองเห็น และปิดกั้นแนวสายตาของศัตรูอย่างสมบูรณ์นะครับในเวลาอันสั้น ในระหว่างที่ศัตรูมองไม่เห็นนี้ ไม่ว่าจะเป็นความเกลียดชังที่สะสมมา ความโกรธของ monster ที่ถูกกระทำก่อนหน้านี้ อะไรต่างๆจำพวกนี้นะครับมันจะลดลงไปอย่างมาก หรือแม้กระทั่งการใช้ม่านควันนะครับในการส่งเสริมการโจมตี ในระหว่างที่ศัตรูมองไม่เห็นเนี่ยก็ทำการปลดปล่อยการโจมตีอย่างต่อเนื่องนะครับใส่ศัตรู ซึ่งด้วยความที่มันเป็นสกิลค่อนข้างพิเศษ เป็นสกิลที่ทรงพลังที่สามารถใช้ได้อย่างหลากหลายทำให้สกิลนี้นะครับจึงมาพร้อมกับ cooldown สิบสอง ชั่วโมง ผู้เล่นเนี่ยจำเป็นต้องคิดไตร่ตรองอย่างดีนะครับว่าใช้สกิลนี้ตอนไหนอย่างไรอย่างไรบ้างครับ สกิลที่สาม Trinket Walk เป็นสกิลที่ทำให้ความโกรธความเกลียดชังของศัตรูนะครับจะลดลงไปอย่างมาก ด้วยการใช้การเคลื่อนไหวนะครับที่มีความตื่นตาตื่นใจ และการเคลื่อนไหวพิเศษบางอย่างนะครับในการทำให้ความโกรธของมอนเนี่ยมันลดลงไปอย่างมากเลยส่วนนี้ก็คือตัวอย่างสกิลนะครับจำพวกของการจัดการความโกรธหรือว่าจัดการความเกลียดชังนะครับของศัตรูนั่นเองครับก็นี่ก็จะเป็นทั้งหมดแล้วนะครับของสกิลจำพวก Assassin ที่ได้มีการเปิดเผยออกมา ทั้งสกิลในการโจมตี สกิลจำพวกของการเคลื่อนไหวสกิลนั่นสกิลนี้ค่อนข้างมากมายเลยก็ถ้าหากพูดถึงในเรื่องของมุมมองของเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แล้ว อาชีพ Assassin เนี่ยจะเรียกว่าเป็นอาชีพนะครับค่อนข้างอยู่คู่บ้านคู่เมืองเลยพอๆกับ Guardian เลย มีตัวแท้งก็ต้องมีนักฆ่า มีนักฆ่าก็ต้องมีจอมเวท มีจอมเวทก็ต้องมีผู้รักษาประมาณนั้น ซึ่ง Assassin เนี่ยมันเป็นอาชีพนะครับที่ค่อนข้างที่จะน่าเล่นมากๆ ด้วยความที่เล่นโซโล่ก็ได้ทำ damage อย่างมากมายมหาศาลก็ได้ เข้าออกก็ดี และก็ยังมีความเท่นะครับในเรื่องของสกิลอีกต่างหาก แต่ก็ด้วยความที่ว่ามันเป็นสายนักฆ่าเนาะ ดังนั้นพลังป้องกันของมันเนี่ยมันก็เลยจะไม่สูงมาก เพราะถ้าหากพลังโจมตีก็สูง พลังป้องกันก็สูงเนี่ยมันก็จะเวอร์วังเกินไปนะครับสำหรับสายอาชีพนี้ ซึ่ง Assassin เนี่ยเป็นอาชีพที่ผมเล่นในหลากหลายเกมมากๆเลย อย่าง Ragnarok เนี่ยผมก็เล่น Assassin อย่าง Dragon Nest นะครับมันจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่มันสามารถปั้นทางสายของ Reaper แล้วก็ Raven ได้นี่แหละ ซึ่งก็จะมีความ Assassin มาเหมือนกัน ก็สำหรับในส่วนของอาชีพ Assassin ในซีรีส์ของ Log Horizon เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลย แต่มองผิวเผินเนี่ยข้อมูลอาจจะเยอะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับมีอาชีพที่มีข้อมูลมากกว่านั้น ซึ่งก็รอติดตามมันได้เลย เพราะอาชีพนั้นนะครับมีภาพรวมค่อนข้างเยอะ มีแนวทางการปั้นค่อนข้างหลายสาย แล้วก็มีสกิลที่เปิดเผยออกมาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆ ทั้งสกิล buff debuff สกิลนั่นสกิลนี่โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยต้องจะเป็นอาชีพอะไรเนี่ยทุกๆคนนะครับก็สามารถทายไว้ใต้ช่องคอมเมนต์ได้เลย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้แล้ว ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ Subscribe และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ลงในช่องของ BasSenpai แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรประเด็นเรื่องไหนซีรีส์เรื่องอะไรตัวละครตัวไหนที่มีความน่าสนใจเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ